อากาศเมื่อเช้าอากาศเย็นฝนตก พอบ่ายมาก็ร้อน ในโซเชียลก็มีคนแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการบริหารประเทศ เกี่ยวกับผู้นำประเทศ เกี่ยวกับนักการ บางบางคนก็มีองค์ความรู้ฟังแล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็มีที่ต้องการที่จะออกมามีส่วนในการปกป้อง ชาติ และก็ปกป้องสถาบัน แต่สำหรับบางคนเนาะออกมาพูดเนี่ยออกมาพูดด้วยอารมณ์ มาพูดด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการมาพูดด้วยการที่เราฟังปุ๊บเรารู้เลยว่า คุณโดนเขาคนเขาใส่ขยะเข้าไปในสมอง แล้วก็เป็นคนที่พูดด้วยความรู้สึกนึกคิด พูดด้วยคิดเอาพูดคิดเองพูดเองไม่ได้ไม่ได้พูดจากความรู้ไม่ได้พูดจากปัญญาไม่ได้พูดจากความปรารถนาดีที่มีต่อชาติบ้านเมืองและสังคม ต้องยอมรับว่าสื่อที่ฟังได้นะ ค้นคว้าหาองค์ความรู้มาให้เรามาวิเคราะห์ได้มีเหตุผล พอที่จะให้เราฟังแล้วก็สังเคราะห์ได้ ก็มีทางทางด้านการเมืองแล้วก็มีดอกเตอร์เทิดศักดิ์เกียงจิตวัฒนา สื่ออะไรวิหกนิว แล้วก็คนหนึ่งที่มีองค์ความรู้หลากหลาย มีประสบการณ์เยอะและพูดประสบการณ์สูงทั้งด้านถูกด้านผิดประสบการณ์ทั้งด้านวิชาการด้านกฎหมายด้านการรู้เท่าไม่การรู้เท่าทันคน รู้เท่าทันโลก ก็การเข้าบอร์ดอยู่ในวงการต่างๆ ในสังคมหลายๆสังคม ก็คือลุงสนธิก็ชื่นชมนี่ก็ติดตามข่าวลุงสนธิอยู่เรื่อยๆนะส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือข่าวเปลวสีเงิน ซึ่งเป็นข่าวที่เปลวสีเงินออกข่าวมาแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นข่าวที่เราฟังแล้วน่ะมันสร้างสรรค์องค์ความรู้และทำให้เรารู้เท่าทันคนรู้เท่าทันโลกสำหรับแม่ลีน่าจังก็ออกมาพูดเตือนสติดีนะคะ ก็ให้ให้คนได้ตื่นบางบางครั้งแม่อาจจะพูดแรง แต่ก็เป็นความแรงที่จากผู้มีประสบการณ์ชีวิตสูงสำหรับคนดีๆหลายท่านนะคะ ที่ออกมาปกป้องสถาบันปกป้องเอ่อประเทศไม่ว่าเขาจะได้รับการโจมตีและได้รับการตำหนิจากผู้เสียประโยชน์ ผู้ที่ได้รับ ผลกระทบโดยตรงหรือโดยอ้อมก็แล้วแต่เพราะเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะคะก็เขาก็จะโมโหนั่นก็คือนักร้องทั้งสามท่าน ก็ดิฉันน่ะชื่นชมนะคะชื่นชมท่านว่าท่านเป็นผู้เสียสละทั้งสามท่านเลยค่ะเป็นผู้ที่ทำให้ สังคมเรายังมีที่พึ่งที่มีคนดีที่ออกมาดูแลประเทศชาติช่วยกันนะคะเพราะเราจะมีแต่กฎหมายที่มีเจ้าหน้าที่ภาครัฐดูแลก็อาจจะไม่ทั่วถึงค่ะนี่ต้องยกย่องและขอชื่นชมนะคะว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีประโยชน์กับชาติบ้านเมืองมาก สำหรับการเมืองณตอนนี้ณวันนี้ก็ คนที่ดำเนินไปมันก็จะมี เดินไปด้านขั้วบวกขั้วลบคนที่เดินไปด้านลบก็ลบไป ลบไปเรื่อยๆก็เดินไป ก็วันหนึ่งก็คงจะ คงจะตันนะคะคงจะตัน ไม่ว่าการกระทำนั้นปรากฏการณ์นั้นจะดีจะชั่ว แต่เป็นที่น่า ประหลาดใจ ก็คือ มันสามารถสามารถเอาสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะทั้งฝั่งบวกฝั่งลบทั้งฝั่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่ที่ดีและก็ไม่ดีนะคะเอามาเป็นสิ่งที่สอนคนไทย และปรากฏการณ์ ทำให้ สังคมได้รับรู้ได้รับรู้ ถึง ระบบต่างๆที่เกิดขึ้นในคือเดิมทีทุกคนจะไม่ไม่อยากสนใจอะไรเช่นคนค้าขายก็บอกการเมืองไม่ใช่เรื่องสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฉันฉันไม่อยากรับรู้อะไรแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหน ชนชั้นระดับผู้บริหาร ระดับคน คนระดับกลางนะคะหรือว่าคนระดับล่างกรรมกร ผู้หาเช้ากินค่ำหรือชาวบ้านก็แล้วแต่นะคะก็มีการก็มีความสนใจกับ การบ้านการเมืองข่าวสารการบ้านเมืองก็ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันก็เป็นสีสันทำให้คนนี่อยากออกมาศึกษาอยากออกมารับรู้เหตุการณ์บ้านเมือง คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยเพราะว่านั่นคือขบวนการที่จะทำให้เรา สามารถที่จะ เป็นเรื่องที่จะทำให้เรานำประเทศปฏิรูปสู่ไทยศรีวิไลได้อย่าง ดี ผู้ออกแบบ ผู้กำหนดนโยบาย คงรีบใช้สิ่งเหล่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นบทเรียนหรือเป็นสิ่งที่ เป็นข้อมูลที่จะนำมาวิเคราะห์วิจัยเพื่อที่จะออกแผนและนโยบายต่างๆหรือปรับเปลี่ยนแผนเพื่อที่จะให้สอดรับสอด ให้สอดรับแล้วก็ให้ มีผลแห่งการปฏิบัติแผนให้ได้รวดเร็วและให้ได้เราได้สู่แดนศรีวิไลรวดเร็วขึ้นนะคะ ทุกคนมีประโยชน์กับประเทศเพราะทุกคนคือคนไทย ไม่ว่าคนไทยจะแสดงออกผิดหรือถูก เราก็คือ ลูกที่มีพ่อแม่เดียวกันก็คือเราเป็นลูกของในหลวงไม่ว่าท่านจะมอง ยังไง มันจะมีลูกบางคนที่มองมองอีกแบบหนึ่งก็ก็ไม่เป็นไร วันหนึ่งก็คิดได้ เชื่อมั่นว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และยังมั่นใจว่าคนไทยจะได้คนดีมาดูแลประเทศมามาเป็นผู้นำและผู้บริหารประเทศ เชื่อมั่นในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ประเทศไทยมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน และตอนนี้หลายคนออกมาช่วยกันที่จะสอดรับกับแผนกับยุทธศาสตร์ชาติ ไม่ไม่ต้องกังวลกับกับคนกลุ่มน้อยที่ยังไม่เข้าใจ เอาคนกลุ่มใหญ่ให้เข้าใจ เอาผู้ที่เข้าใจ เอาผู้ที่หวังดี อย่าอย่าอย่าไปซีเรียสหรืออย่าไป worry อะไรมากมายกับกับคนกลุ่มไม่เยอะที่ที่ไม่เข้าใจนะ การอภัยคือสิ่งที่สังคมไทยต้องมีการอภัยและความเสียสละทำให้การสูญเสียน้อยที่สุด คนเก่งในประเทศไทยมีเยอะ คนกล้าก็มีเยอะ เมื่อมีความกล้า ไม่ว่าความกล้านั้นจะกล้าในสิ่งที่ถูกหรือผิด ก็ถือว่าให้เครดิตไปก่อนว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ขอให้เขามีความกล้าเนาะ ขอให้เขามีความกล้าที่จะแสดงออก เราก็ภูมิใจนะ ถ้าเขากล้าสิ่งที่ผิด เราก็ปรับเปลี่ยนเขา ให้เขากล้าสิ่งที่ถูกต้อง ปรับเปลี่ยนไม่ได้ มันก็มีกฎหมายคุ้มกฎหมายดูแลคุ้มครองประเทศอยู่ ไม่ต้องซีเรียสกันนะคะ ไม่ต้องซีเรียส เราเชื่อมั่นประเทศไทย เชื่อมั่นกฎหมาย เชื่อมั่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามีความเชื่อ ความสุขอยู่ที่ความคิด เราคิดดี ทำดี ความสำเร็จก็อยู่ที่ความมุ่งมั่นและยืนอยู่บนการคิดดี ทำดี มีชัย ให้กำลังใจกับทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลที่กำลังบริหารประเทศที่ต้องใช้ความอดทนกับปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งยอมรับว่าก็น่าหนักใจ เพราะมันมีหลายเรื่องไปทั้งความก้าวร้าวไปทั้งความรุนแรงทางอารมณ์ทางความรู้ มีการแสดงออกที่ที่บอกไม่ถูกเลยค่ะ ก็ต้องอดทนกันนะคะ ต้องอดทนก็ขอให้กำลังใจให้อดทนแล้วก็สำหรับผู้กล้าทั้งหลายนะคะ ก็รู้นะคะว่าบ้านเมืองมีกฎหมาย ก็ต้องกล้าในสิ่งที่พองามนะคะ ถ้ากล้าไปมากกว่าเดิม กล้าไปมากกว่านั้นน่ะ มันก็คุกรออยู่ คุกรออยู่ค่ะ คุกรออยู่นะคะ คิด มีสติ ใช้ปัญญา อย่าตกเป็นเครื่องมือของใคร อย่าตกเป็นเครื่องมือ นิวมีเดียครอบงำ เราจะต้องเหนือ เราจะต้องเป็นคนที่อยู่เหนือเทคโนโลยี คนไทยเรายุวชนไทยเราต้องฉลาด เราต้องพัฒนา เราต้องพัฒนาสิ่งที่ไม่ดี เราก็เดินข้าม แล้วก็หยุด แล้วก็ถอยกลับมา สิ่งที่ดีเดินต่อ ให้กำลังใจกับทุกท่าน รวมถึงให้กำลังใจ คุณพิธา คุณคือสีสันการเมืองที่ทำให้ คนออกมา ดูการเมืองแล้วก็มาสนใจการเมืองแล้วก็ทำให้มีองค์ความรู้ด้านการเมืองเกิดขึ้น ก็ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีค่ะมองบวกได้บวกมองลบได้ลบ คิดดีทำดีมีชัยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ